สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวเรื่องเกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอนะฮะภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะครับผมฉายบ้านเราวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะญี่ปุ่นเขาฉายตั้งแต่วันที่สองธันวาคมปีที่แล้วนะฮะชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือ Face of the Moon นะฮะผลงานกำกับล่าสุดของริวอิจิ ฮิโรกินะครับผมสร้างจากนิยายชื่อดังนะฮะของโชโกะซาโตะพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะมา adapt เป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่พูดถึงการอ่อการกลับชาติมาเกิดในสไตล์มุมมองของคนญี่ปุ่นนะฮะซึ่งบ้านเราก็จะคุ้นชินกับเรื่องแบบนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของไอ้เนี่ยแฟนตาซีดราม่านะฮะเรื่องราวของครอบครัวนะฮะชาวญี่ปุ่นนะฮะ ที่คุณพ่อต้องเสียอภรรยาและลูกสาวไปจากอุบัติเหตุนะหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ลูกสาวชื่อว่าลูลิใช่ไหมแล้วก็มันก็มีชายหนุ่มแปลกหน้ามาหาเขาแล้วก็บอกว่าวันที่อ๋อลูกสาวกับภรรยาเขาเสียชีวิตเนี่ยกำลังขับรถไปหาผู้ชายคนนี้ซึ่งเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เขาเชื่อว่าแล้วเด็กคนนี้ คือกับชาติมาเกิดชาติที่แล้วของเธอก็คือเป็นแฟนกับผู้ชายคนนี้นะฮะด้วยความที่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการกลับชาติมาเกิดคนเราเวลาเกิดมาจำชาติที่แล้วไม่ได้แต่เรื่องนี้พยายามบอกว่ามันจะมีบางคนที่จำชาติกำเนิดชาติที่แล้วได้และนี่ก็คือหนึ่งในเคสนั้นนั่นเองนะฮะก็คือแล้วเขาย้อนไปเรื่องราวของชาติก่อนผู้ชายคนนี้เป็นแฟนอะไรกันยังไงใช้คำว่าเป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามอะไรกันนะฮะ detail ไปดูในโรงเองนะฮะ ก็เรื่องราวทำออกมาได้ดีมันสื่อถึงเรื่องของความรักนะฮะที่แม้จะเปลี่ยนชาติภพไปอ่ะมันก็มีความคิดถึงกันอยู่นะฮะซึ่งในเรื่องนี้กว่าจะอ่อตัวเอกทั้งสองคนจะได้กลับมาพบกันอ่ะใช้เวลาถึงสองชาตินะคุณสองชาตินะฮะไม่ได้ชาติหน้าไม่ใช่นะฮะชาติโน้นเออ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคผมชอบหนังสไตล์นี้นี่คือเสน่ห์ของหนังญี่ปุ่นที่ผมชื่นชอบอะนะฮะ แล้วถ้าคุณตามการรีวิวผมจะทราบผมว่าชอบดูหนังญี่ปุ่นและหนังเกาหลีผมจะไม่ค่อยดูโดยมากนะฮะก็มันจะเรื่องความเชื่อนะฮะของการเอ่อการเกิดการดับการกลับมาเกิดใหม่ในสไตล์ของความเชื่อของญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าเวลาเด็กกลับมาเกิดใหม่เนี่ยเขาจะมองมาจากบนฟ้ามองลงมาว่าอยากไปอยู่ครอบครัวไหนเขาก็จะเลือกนี่ความเชื่อของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็นำแสดงโดยนะฮะ Yo Oizumi Kasumi Arimura แล้วก็ Ren Meguro นะฮะซึ่งตัวนางเอกของเรื่อง Kasumi Arimura เนี่ยผมเคยดูภาพยนตร์ของเธอก่อนหน้านี้ผมจำปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเรื่องไอ้อ่าเรื่องคาเฟ่ฟูนิคุริฟูนิคุระนะที่เกี่ยวกับว่าไอ้การย้อนเวลาโดยใช้เวลาเท่ากับชาแก้วหนึ่งที่มันจะเย็นลงนะฮะเรื่องนี้ สองพันสิบแปดนะเรื่องนี้ผมดูมางานของเธอนะฮะก็เรื่องนี้ถ่ายทำถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยเราได้ได้เห็นมุมของความสัมพันธ์ของครอบครัวซึ่งในเรื่องนี้ครอบครัวของตัวเอกของเรื่องค่อนข้างดูอบอุ่นนะฮะระหว่างพ่อแม่กว่าเขาจะจีบกันอ๋อมีลูกสาวขึ้นมาแล้วความผูกพันของเขานะฮะเรื่องราวในครอบครัวทำมาได้อบอุ่นนะฮะแล้วอีกมุมก็คือเรื่องความรักของชาติก่อนของเธอกับกับแฟนหนุ่มนะฮะซึ่งด้วยความต่างของอายุนะฮะแล้วก็สถานะแล้วกันใช้คำว่ามันเป็นความรักที่มันอ๋อไม่เหมาะสมแล้วกันใช้คำนี้นะฮะ แต่ว่ามีตัวละครที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องราว ก็คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีคนเดียวที่ว่าตายแล้วเกิดใหม่ถึงสามครั้งก็คือนางเอก แต่ตัวเอกในเรื่องเนี่ยก็ยังอยู่กันครบอ่ะอายุก็อายุก็เพิ่มขึ้นตามเวลาแต่นางเอกก็กลับมาเกิดใหม่แล้วเธอก็ยังจำได้นะฮะ แต่ตอนที่เธอเป็นเด็กเล็กตอนที่เป็นอนักศึกษาม.ปลายหรือตอนที่เธอเป็นวัยทำงานมันก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ตอนเริ่มเรื่องในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ที่พ่อแม่ของเธอแต่งงานกันปีนั้นเป็นปีที่จอห์นเลนนอนโดนยิงตายใช่ไหมฮะช่วงนั้นเนี่ยสถานีวิทยุหรือรายการก็จะเปิดเพลงของจอห์นเลนนอนนะฮะในเรื่องนี้ก็ใช้เพลง Remember Love นะฮะที่จอห์นเลนนอนแต่งเอาไว้มาเปิดเป็นเพลงประกอบเลยแหละอย่างเงี้ยคุณจะได้ฟังเพลงนี้บ่อยมากในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เขาจะพูดถึงว่าสมมติว่าคุณตายคุณเกิดมาใหม่เนี่ยไอ้ความชื่นชอบที่เคยอยู่ในชาติแรกของคุณมันก็จะติดมาด้วยอย่างในเรื่องอ่ะภาพนางเอกชอบดูภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งเกิดใหม่เธอก็จำได้เธอก็ต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งที่เป็นหนังเก่ามากเลยอ่ะทำให้เธอกับพระเอกได้เจอกันในชาติที่แล้วพระเอกมันทำงานอยู่ร้านขายพวก หนังแผ่นเพลงแผ่นเสียงเก่าๆอะฮะในเรื่องอะนะฮะก็ไอตัวพ่อของนางเอกจากที่ว่าเป็นอ่อพนักงานระดับสูงบริษัทหลังจากที่เขาสูญเสียอ่อภรรยาและลูกเขาก็เฟลก็กลับมาที่บ้านเกิดมาทำงานเป็นคนขับรถส่งปลานะฮะแล้วก็ดูแลคุณแม่ของเขาซึ่งค่อนข้างจะป่วยนะฮะประมาณนี้ในเรื่องแล้วก็ตัวนางเอกเองก็มีเพื่อนสนิทสมัยที่เธอเรียนมัธยมนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคีย์หลักของเรื่องเรื่องการกลับมาเกิดของพวกเธอนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วก็หนังก็จะมีซีนซ้ำๆเลยอันฉากวิ่งในเมืองฉากเรื่องที่เห็นจะไม่เขาต้องการสื่อเป็นสัญลักษณ์สื่อบางอย่างนะฮะก็ลองไปดูในโรงภาพยนตร์ละกัน ก็เอาเป็นว่าอันเนี้ยก็เป็นเรื่องต้นปีนะฮะนี่เดือนกุมภาพันธ์ก็ใกล้วาเลนไทน์เป็นหนัง หนังรักละกันออกแฟนตาซีดราม่านิดๆของญี่ปุ่นนะฮะที่ผมอยากให้คุณลองไปดูนะฮะทำออกมาได้ดีทีเดียวก็ช่วงนี้หนังเข้าค่อนข้างเยอะนะแล้วเดี๋ยวหนังใหญ่ๆก็จะเข้าอีกตอนนี้มันก็หนังบางเรื่องก็ออกโรงเร็วผมแนะนำว่าเรื่องไหนที่คุณอยากดูแล้วมันเข้าช่วงสัปดาห์แรกๆให้รีบไปดูครับเพราะหนังบ้านเราออกโรงเร็วมากแล้วหนังแบบหนังญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหมอยู่ได้ไม่นานในโรงภาพยนตร์บ้านเราอะนะอาจจะเพราะกลุ่มคนดูหนังญี่ปุ่นไม่เยอะหรือว่าคนที่เกียจเข้าไปดูโรงหนังก็ไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็มันจะมีเทศกาลหนังญี่ปุ่นนะที่ เอส เอฟ ผมไม่แน่ใจคุณลองไปหา search ใน Google หรือ Facebook ดูมันมีลงอยู่นะก็จะมีหนังญี่ปุ่นดังๆกลับมาฉายให้นะฮะก็เดี๋ยวจะมีหนัง จี ดี เอช เข้านะฮะ หนังรักวัยรุ่นนะ You and Me and Me หรือเปล่าใช่ผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ชื่อก็ก็น่าดูอะเดี๋ยวคงเข้าไปดูแล้วฮะ ก็ช่วงนี้หนังเข้าเยอะนะเออ แล้วก็ซีรีส์ดังๆในตามไอ้บริการ Netflix Disney หรือว่า Paramount หรือว่า เอช บี โอ อะไรพวกนี้หรือ Prime Video ก็ลองเข้าไปเรียกดูกันแล้วกันค่าเวลาอยู่บ้านดูหนังฮะเออออกไปข้างนอกตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะใช่ไหมก็ต้องดูแลตัวเองนะย้ำอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันส่งผลระยะยาวนะฮะ หลักๆเลยนักวิทยาศาสตร์บอกแล้วนะว่ามันทำให้ชีวิตคุณสั้นขึ้นนะฮะ แล้วก็สำหรับเด็กเล็กเนี่ย มันจะทำให้พัฒนาการทางสมองเนี่ยมันไปได้ช้า และคนที่สูงอายุเนี่ยมันก็ทำให้ ร่างกายทรุดลงไปได้เร็วขึ้นนะฮะ ก็หลีกเลี่ยงนะ แล้วก็หน้ากากที่กันโควิดไม่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ ระลึกตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะ ก็ หน้ากาก เอ็น ไนน์สิบห้า นะฮะ ซึ่งการใส่หน้ากาก เอ็น ไนน์สิบห้า นานๆเนี่ย โอ้โห คุณเอ้ย หายใจลำบากมากเลย ก็ไม่รู้ยังไงก็มันเป็นปัญหาที่คนที่เขาปกครองบ้านปกครองมันต้องแก้ไขนะ แต่ก็ไม่รู้เขาทำอะไรกันอยู่นะฮะ ก็ช่วงนี้ข่าวมันเยอะนู่นเรื่องนู่นนี่นั่นบางทีอ่ะในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยข่าวมันที่มันเราต้องหลีกมั่งอ่ะมันก็ข่าวบางเรื่องแม่งก็ toxic กับอะไรอะไรนักหนาอะไรเงี้ยเรื่องพระเรื่องตำรวจเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องถามว่าเราเห็นจนคุ้นตาจนชินจนเราคิดว่าเอ้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเรียกใครมาก็เป็นอย่างเงี้ยคือเราไม่ควรจะปล่อยให้คนโกงมันมีที่ยืนในสังคมนะฮะ เห็นในเฟซไหมโชว์ร่ำโชว์รวยแล้วแต่เรากลับไม่ได้มองว่าที่มาของเงินเขามาจากตรงไหนใช่ไหมฮะบางทีก็เป็นเงินสีเทาเงินสกปรกแล้วเราก็ไปชื่นชมนะฮะผมก็ไม่โอเคกับตรงนี้ อย่างคนดังที่ก็ทำเรื่องหวยออนไลน์ใช่ไหม ยังมีคนชื่นชมเขานะทั้งที่หลักฐานไม่คนโทษมันน่าจะเป็นการฟอกเงินนะฮะก็ให้เป็นหน้าที่ของรัฐกันนะก็สังคมมันไปถึงยุคที่บูชา ทรัพย์สินเงินทองจนไม่ได้มองถึงความถูกต้องนะฮะ เราจะสอนลูกสอนหลานเราให้เป็นคนดีได้ยังไงในเมื่อเรายังปล่อยสังคมเป็นอย่างเงี้ยเรายังมองในมุมเนี้ยบูชาเงินกันเกินไปนะฮะ ก็ ถึงตรงนี้แล้วถ้าชอบถูกใจกับคลิปนี้ก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวดูงานหน้าผมจะมา รีวิวเป็นเรื่องอะไรให้คุณได้ฟังกันนะฮะแล้วก็อีกนิดนึงนะฮะย้ำอีกครั้งนึงผมมีร้านใน Shopee นะฮะก็เป็นการเสื้อยืดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์วิดีโอเกมจากญี่ปุ่นเป็นมือสองนำเข้ามาเองนะฮะก็ในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาแล้วก็มีประกันให้นะไปอุดหนุนกันได้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญกดไลค์ให้หน่อยก็จะดีนะเพราะการกดไลค์ของคุณเนี่ยมันจะเพิ่มการมองเห็นคลิปของผมนะซึ่งช่องเล็กๆของผมมันก็ใช่ไหม ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะฮะติชมอย่างไรก็ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะก็จะนำมาพัฒนา ให้มันดูดีขึ้นนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆการตัดต่อเนี่ยคือผมทำเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายมันก็อยากสะดุดอะไรบ้างก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถึงตรงนี้แล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ